สวัสดีครับพี่น้องผม หลังจากขัวหนูแล้วบาดนี้เขามากินข้าวน้ำกันครับผม
อ่าบ่กินเจเนี่ย
กินข้าวกับขัวหนูครับ
แต่ว่าเราบ่ค่อยเฮ็ดกินแล้วบ่มีกินแล้วหรอก
นี่ครับขัวหนู
แม่
ใช่ก็บ่กิน
เอ้า
แนวจวดกับมีครับผม
อืม
นี่แหละครับทีมงาน
บอก บอกบอกบอกว่า
ทีมงานสอสบายทอง เกี่ยวเขาดีมีมาตรฐานราคาย่อมเยาครับผม
เดี๋ยวผมไป
แต่ว่าเราบ่ค่อยเฮ็ดกินกัน
เฟื่องบ่ ยังก่อเฟื่องบ่ลงน้ำหองรถเนาะบ่เปียกบ่เปียกน้ำ
เอ้านั่งที่ละครับยูทูบเบอร์บ่นั่ง
เฟื่องข้างตัวเฟื่อง เอาเอา
บ่แม่นแล้ว
กินกินกินคือกันกิน
นั่งที่ละครับยูทูบเบอร์
ถ้าถือกล่องเนาะ
สิไปถือหยังล่ะครับ เบิ่งสิตั้งให้
มัน มันสิได้ภาพบ่งามมันเห็นเบิดนะนะ
โอ้ยยูทูบเบอร์ข่อย
เอามันเห็นเบิดไกลโพดบ่
บ่ไกล
โอเคเห็นคนเบิดดิ
เห็นเมื่อทุกคน
โอเคอ่ะพี่ฟังเขายื้อเอายื้อเอา
นี่กล้องไงเก็บเงาโลดเขากินเลย
ตะกองหน่อยตะกองหน่อยมา
มา
เปิดกระจิ้มแนว
มาถึงผมสิใส่น้ำให้ผู้
เอาดิ เปิดกระจิ้ม เปิดกระจิ้ม
อ้อนักขัวหนูแซ่บปานนี้จ้ะ
อ๋ออยู่นี่ว่า บ่ธรรมดาเลย
โอ้ย
ไม่ครับ
อาจารย์เฮ้ยภาษากล้องเหรอเนี่ย
ลูกศิษย์เอาลูกศิษย์เอายิ้มดิ
มันเฮ็ดเล่นๆเพิ่น
เฮ้ยอีหลี
แกเขาเป่ากล้องต่อลุง
นะ
แกเขาจะเข้ากล้อง
แต่นี่เนี่ยผู้สอนผู้สอนให้เฮ็ดกับแก้ม
เราฟัง ไม่ฟังเราจะซื้อ ซีนมันมา
เย็นนะเสียว
ขายไปเป็นประจำ
กินกินอย่าไปเว้าอย่าไปเว้า
อยู่ว่าฟัง เราถามอ่ะแล้วล่ะ
เออเออ
ไม่ใช่
เราเฮ็ดดีอยู่เลย
มาม่าเออแซ่บไปไปก็บ่แซ่บ
เย็นเย็น
น้ำจิ้มบ่แซ่บมันบ่ล่ะถ้าเราทำหาอยู่
เพราะว่า บอกว่าเลยว่าเฮ็ดแบบเด็ดๆเอาก็เอาสูตรเลย
เอาเด้
อันนี้ตามสูตรเลยบ่
อืม
นี่เป็นเสี่ยวกันตัวละบาท
นี่แหละดูเลย
อืมเด็ดเด็ดเด็ด
อืมกินอยู่
อืม แต่เครื่องถึงน่ะบอกบ่มีกิน นี่จะแซ่บ
ยังว่าแม่บ้านมาโอ้อยู่ไปเกี่ยวเขาไปเกี่ยวได้หรอเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาเกี่ยวเรา
เอ้าผมว่ากูไม่เกี่ยวมือหรอก
เอานิดด้วย
อืม
เอา เอาในน้ำเลย
รถก็มา
จางมัน
รถเกี่ยวเขามาเขาไปเกี่ยวเขาเลยเกี่ยวเขาไม่กินเหล้าไปเกี่ยวเขาเออ
รถมันใส่เลย
ก็ได้กระเดาเดี่ยวแท้
ใส่ไปแล้วดอกนึง
เออหยอดใส่ว่ามันไปเนาะ
เอาเกี่ยวมืออย่างหรอก
บ่มาเลย
เขายืนกูว่ารอด
มาแล้วมือคนผ้าเกี่ยวหักสองทุ่มไงแล้วมือ
เอาบ่รับรอด
บ่มา
ว่าหอบสองทุ่มคน
อ่า
มาทางเลยหยัง
แต่ไหนหนุ่ม
บ่มา
ไปอ่ะ
มาจะมามาจะมาต่อยเจ้า
มาตาเลยตอนนี้จะมาเหรอ
ราคาผลราคาแล้ว
ไม่ต้องมาเที่ยว
หมูเรื่อง
บ่หยังหรอกเอาไว้ว่ามันห่าง
แม่น
ที่ห้างกันเลย
บ่ ทำกันยังไงวันนี้มันได้บ่หลายเห็นบ่ข้างหลังไงพี่
มาเด้อพี่น้อง
บ่บ่ บ่บ่
ทำพักเขา
กินขวหนูกันครับ
บ่ อันเอาเอาไว้คนในที่หันเช็คสบายเด้อ
หยังต่อ
เอาลงไปท่าน
เป๊กเป๊ก
เห็นบ่เอาเช็คสบาย
โอ้ย เขาบ่ให้ซื้อหรอกไม่ให้กินน้ำกันต่อ ยังต่อไปเรื่อย
บัวบัวมันยังบัวยังไม่ขัว บัวใส่อันน้อยสม
โอ้ย
ไม่เอาหรอกครับเคยเอาหรอกครับมันไม่ได้เอาเอาน้ำเลย
เฮ็ดเนาะ
ไอ้ว่าแก้วเขาจะมาได้สี่โมงคนว่าเออ
ไม่เจ้าไม่เอาครัววัน บอกสันบอกว่า หันผู้ใดบ่ทันได้กินแต่แกงน้องไปสมยาเฝ้าตายเด้อมันว่ากินต่อ
โอ้ยเสีย
เอาอ้อมไม่สมแล้ว
บัวแม่
อืม
บ่ได้ไปแกงบัวแม่
อ้อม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 นกอ้อมกบ
เออใส่น้องไปสมน้ำ
อืม
บัวเนื้อสมมันน่ะบัวอย่างเดียว
บ้าน ทุกยิ้มเอาไปให้เพราะไงมันเหลือดอกดอนประเทศแต่แกไปเฮ็ดแกงไปสมห้วยแซ่บอีหลีตลอด
เสียบเพื่อ
อ๋อกินอ่ะ
อ้อมแล้วมันสมแล้ว ใช่เหรอ เอามันบางบ่
เออ
โอ้ยมันบังยูทูบเบอร์
บังมันบัง
ไปทุก
ลืมเบิ่งลืมเบิ่ง
ไปทุก ก็ไปขวดเขาไม่สมอย่างเดียวลองมึง
ข้าวข้าว
ว่าโอ้มีความปฏิบัติ
หมูสามตัวเห็นบ่เลย
ว่าแม่
มันอยู่คนเดียวมันไม่ได้เฮ็ด
ว่าจะไว้ให้ยังเนาะมัวมาหาก็เฮ็ดทูมูกินต่อเพิ่นพูดเดียวเพิ่นนึงวัน
มันไม่ให้กินน้ำ
แต่แต่ของพ่อใหญ่สวนไม้อะให้มาเฮ็ดยังอยู่เคิงเอาให้เฮ็ดในตู้เย็น
หนูบ่สด
อ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นซื้อ
เอาคือนั่งบังเขาวะนี่เอาคือเราเบื่อเขาวะนี่
กินอยู่เด้อเอาอะไรกู
เอาแล้ว
ข้าตา
สดอยู่
เอาแล้ว
เว้าอยู่หั่นติ
กูระบาดเอา
บาดนี้เขาน้ำปานบาดนี้เขาบ่กินบาดนี้
เอากูระบาด กูก็สดอยู่นี่
ข้าตาเว้า
อย่า กูต้องเยี่ยมละ
บาดนี้เขาน้ำแล้วเรียบร้อยเด้อกูว่า
ข้าตาเว้าอยู่หั่นติ
กูสิเยี่ยมละบาดนี่เยี่ยมเขาที่ว่ากู
เมาเด้อมันเมา
เขาวัน
เฮ็ด
เด้อล่ะกินกินแต่น้ำเขาบ่กินอืม
เอียนก็คือกันเฮ็ดจังซี่ ก็แซ่บ
เอามันก็มี
กูก็สดอยู่กูกินอยู่นี่เอา
เอียนก็
อย่าให้มันเข้มแห้ง
วันนั้นกูกินเขาคำใหญ่ไปลงเฟซลงเฟซ
นั่นเห็นบ่หมู่บ่กินจนอิ่มของบ้านเจ้าปากก็คือ
เอาอีกมากิน
ไอ้สิเฝ้า
ข้าตาเว้าอยู่หั่นติ
กินเขาลงไปบัดนี้
นะ รถมันหนักมันสิเฝ้าเอาไปจน
อืม
ไปก็บ้านที่เจ้า
บ่แล้วเพิ่นต่อไป
หายูทูบเบอร์ก่อน
พอจะใส่ต่อไป
เดี๋ยวมันจะไปไทยเอาเขามาขายคนมา
เออเพิ่นสิไปอันนี้ยังเพิ่นตัวเพิ่น ข่อยเป็นคนบาลามานะเขาจะเสียว
อืม
บาลามาเขาจะสิรับ
บอกว่ากินเขากินใบๆอยู่
เด็ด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 
เจ้า หันกับพวกแล้ว เจ้าเฮ็ดเขาสิขายอยู่
อืม
มันถึงเจ้าหัวปี
อืม
อืม
พี่นาใส่กระบอกเลย
เจ้าพันธุ์เพิ่น
กิน
อืม
พันธุ์เพิ่นนี่งาม
เพิ่นนี่ว่าเอาไว้ยี่สิบสอง
ยี่สิบแปดสอบ
บัวมันเฮ็ดเดียว
มื้อนึงสิใส่สิบห้าสอบ เบิดน่ะ สามสิบสี่สอบ
เอาไปอีก
แล้วยังค่าเบาอยู่
หมดเปลี่ยนก็งาม
โอ้ยเฮ้ยเขาพยาชีพอย่างงามเด้พยาชีพโหดหาดขันบ่พ่อ
อืม
เอามาเติม
เออ
ของไพรุ่นน่ะเขาจังเขางาม
เออเอาชูหมองต่อหมองเดียวเพิ่นมาเสียให้หลายปานนั้น
เอาเขาเลย กับเขามะลิเม็ดแบบเดียวกันเลย
ที่ไหนโม่ที่ฟ้าในเบิด
ของผู้ใด
เขาอยู่หน้า
เปลี่ยนเปลี่ยนพันเขาเลย
โอ้
บ่บอกเนาะจังสันกับบ่ได้แก้
ว่าเจ้า
ที่จริงก็ว่าคือตาก
ไปขาย
เจ้าเฮ็ดขาย
รถแล้วมัน
เจ้าเฮ็ดขายตรงนี้เขาที่หา
มันบ่มีผู้ใดไอ้อันนี้ซอยแม่เบียแต่ปานนั้นเนี่ยกลุ่มอยู่ผู้เดียว
มันช่วง ช่วงช่วงซ้ำหนึ่งรถมันก็ว่าง
อืม
อืม ท่านราคาน้ำท่านรวดน้ำ
อืม
บาดนี้มันก็มันได้หลายกว่ากันดิ
ฮัลโหลครับ
เอาที่หามันเป็นไง ม่วงไง
นี่กำลังกินข้าวอยู่ครับ
เขาว่า
จะน้อยปุละ
เขาว่ามันน้ำหนักเบา บ่แม่นเขาว่า
ก็นะเขาก็เลย
ครับพอถึงปานนั้นดอก
หาโมงแรง
ข่อยกินข้าวอยู่ก่อน
ครับครับครับ
ผู้เด็ก
ที่เด็ดที่เด็ด
ฮะ ผู้หลุด
ทำไมที่ล่าโอ้ย
เอาว่ามันเหมือนเนี้ย
ของเราจังไห้
สิบ สิบสามอะไรสิบสองอะไร
เออพอดีละกลับมาทันอยู่หรอก
เพิ่นเอิ้นยูทูบเบอร์เพิ่นแล้ว
ฮะ
เราไปไงอะ
โอ้ย
อีกแล้ว ม่วน
คือว่าเอาใส่เสื้อเดียวให้เบิดเพิ่น
บ่เบิด พอยอาเราประกาศแบกซีอยู่
เอา มันบ่เบิดเพิ่นเพิ่นสั่งแล้วเพิ่นให้อ่านนี่ทิ้งบ่ได้ ต้องเอานี้ให้เบิด เพราะว่าข่อยต้องแล่นเดียวเดียว
อืม
บ่เอาก็สิเอาให้ผู้อื่นดิ
เออพญารับเดี๋ยวเดียวเดียวเห็นเบิด
ตัวนึง เต้นขึ้นปักปัง ลงน้ำโป๊ะบ่
ว่ามันลงเรียนลงเรียนหาสาย หาสา
โอ้กันว่ามันสิเครื่องโล
โอ้ยเขาพูดแล้วเนาะ
โอ้ยคุบได้ที่แรกเหลืองอุ้ยหุยอยู่ไหม
โอ้ย
ไม่มันตายแล้ว อัดเป็ด
ไปพวกกันแล้วก็พัดเนาะพวกกันแล้วก็พัดทั้งตัว
เอาไป เดี๋ยวเอาไปให้พ่อหูละเอียด
เออไป
ว่าโอ้ยเขาเปล่าเจ้าเห็น
ฮะ
ตัวใหญ่หูขา
โอ้ย
เดี๋ยว
มันตัวใหญ่แล้วบอกกล้าขาคือตัวใหญ่เนี่ย
เออ
ประเทศแหล่แล้วเออแล้วเจ๊ไข่อีดอก
เครื่องโลกว่าหลุดแล้วผม
แมน ก็ว่าผม
เครื่องโล่เนาะ
ไปเอาเด้อไปเอาเด้อ บอกยูทูบมันหน่อย
อ่าบอกยูทูบ
น้ำพี่น้ำ
อัพโหลดให้เด้อ
อืม
ลงไปแล้ว
นี่บ่มึงนี่บ่มึงบ่ฟังเออเดี๋ยวมึงเป็นอัน มึงพุ่งไปเด้อ
อืม